ครับ สวัสดีครับ พบกับผมหมอจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะครับ ช่องเรามีทั้งการดูแบบ random และ pickacard ตามความเหมาะสมของแต่ละเนื้อหานะครับ การดูดวงของเราเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนนะ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังแอบหวงคุณอยู่เงียบๆ แล้วเขาคิดจะทำอะไรต่อไป เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครกำลังแอบหวงคุณอยู่เงียบๆ แล้วเขาคิดจะทำอะไรต่อไป ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้เก้าถ้วย Nine of Cups คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะครับ อืม มีคนจีบเยอะหรือเปล่า เออ หรือเป็นที่สนอกสนใจของคนแวดล้อมแบบนี้ก็ได้เช่นกัน โอ้ Temperance คุณค่อนข้างหมดเวลาในในแต่ละวันไปกับการจัดสรรทำงานส่วนตัวงานส่วนรวมหรือทำสิ่งใดๆเพื่อใครก็แล้วแต่ เรียกว่าอาจจะเป็นคนของประชาชนเลยก็ได้นะครับ แล้วก็โอ้โหเก้าเหรียญ Nine of Pentacles คุณมีความสุขความเจริญดีโดยลำดับนะครับ ที่ผ่านมาคุณไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานเรื่องส่วนตัวหรือความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ แล้วใครกันที่แอบหวงคุณโอ้โหสิบเหรียญ Ten of Pentacles เมื่อกี้เก้าเหรียญมีสิบเหรียญออกมาอีก ผมว่าคุณฮอตมากเลยนะ ตามดวงชะตาเนี่ยมีคนสนใจคุณอยู่มากๆ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่นะครับ แน่นอนมีคนแอบหวงคุณแน่ๆ เขาคือใครและเขาจะทำอะไรต่อไป ราชาดาบ King of Swords โอ้โห คนนี้หรือเปล่า ยังไม่ฟันธง เดี๋ยวมาดูใบต่อไปก่อน อืม The Fool ถ้าคุณยังโสด คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณยังไม่ได้รีบอยากมีคู่ ถ้าคนมีคู่แปลว่าคุณมีความสุขดีกับคู่ของคุณก็ได้เช่นกัน โอ้หกดาบ Six of Swords รู้ละ คนนี้อยู่ไกลคุณไม่ได้มาเจอกันง่ายๆ ไม่ได้เจอกันบ่อยๆ ทำให้เขาอาจจะคิดหวงคุณอะไรไปแบบนี้นะ ต่อให้จะเป็นอะไรกันหรือไม่ก็แล้วแต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะเกี่ยวข้องกับคุณอย่างไรหกไม้เท้า Six of Wands คนคนนี้มีโอกาสที่จะช่วยสนับสนุน support คุณได้ในหลายๆ ด้านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับ อืมเขาคือใคร โอ้โห ราชาถ้วย King of Cups มีสอง King ออกมาวันนี้ เออ จะมีการแข่งขันกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกัน สี่ถ้วย Four of Cups โอเค คุณอาจจะยังไม่เลือกใคร โดดเด่นมากถ้าคุณเป็นคนโสด คุณยังไม่เลือกใครง่ายๆ มาขยายความกันนะใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆ แล้วก็เขาจะทำอะไรต่อไป ช่วงเวลานี้ดูที่ตัวคุณก่อน พลังงานคุณค่อนข้างดีมากดีเยี่ยมเลยนะครับ จากไพ่เก้าถ้วย Temperance เก้าเหรียญสิบเหรียญ เก้าเหรียญสิบเหรียญออกมาก็หายห่วงละ ชีวิตคุณไม่ว่าจะในด้านไหนก็แล้วแต่การงานการเงินความรักความสัมพันธ์เรื่องส่วนตัวสุขภาพนับว่าดีเยี่ยมไพ่เหรียญไม่ได้ตีความเป็นการเงินได้อย่างเดียว ในการดูดวงพลังงานรวมความเป็นไพ่เหรียญสามารถตีความเป็นความอุดมสมบูรณ์ในด้านต่างๆก็ได้ทั้งเก้าเหรียญสิบเหรียญประมาณนี้ชีวิตคุณแทบจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการแล้วถ้านอกเหนือจากนี้ก็คือเรียกว่าเกินปัจจัยพื้นฐานแล้วนะครับความจำเป็นใดๆในการใช้ชีวิตขั้นพื้นฐานคุณมีครบถ้วนสมบูรณ์แล้วถ้าคุณยังต้องการสิ่งใดมากไปกว่านี้อาจจะเรื่องเป็นของความชอบส่วนตัวแล้วนะของสวยๆงามๆความชอบส่วนตัวหรือของหรูหราอะไรแบบนี้ซึ่งจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับทำนายให้แบบนี้ตามดวงชะตาตามหน้าไพ่คุณมีศักยภาพในการพัฒนาตัวเองเติบโตขึ้นเรื่อยๆโดยลำดับคุณเป็นคนบริหารจัดการเวลาเก่งและมีแนวโน้มที่จะหมดเวลาไปในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนไปกับการทำธุระส่วนตัวและช่วยเหลือผู้คนด้วยนะ คุณเป็นที่ต้องการของผู้คนเป็นคนของประชาชนโดยแท้จริงคุณทำงานองค์กรใดๆที่ต้องช่วยเหลือผู้คนหรือเปล่าหรือถ้าไม่ได้ทำงานโดยตรงขนาดนั้นเป็นไปได้ว่าคุณเป็นคนมีน้ำใจใครๆก็ชอบคุณเป็นคนมีความสามารถใครๆก็นิยมชมชอบคุณและอยากให้คุณไปช่วยเหลือพวกเขาอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับคุณได้รับการไว้วางใจจากคนรอบข้างว่ากิจการงานใดก็แล้วแต่ถ้าถึงมือคุณสำเร็จแน่นอนแบบนี้ทำให้หลายคนไว้วางใจคุณไม่ว่าจะเป็นการมาขอความช่วยเหลือหรือการจ้างงานหรือแม้แต่เป็นงานเป็นการจริงๆจังๆที่ได้รายได้ที่เกิดผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้เช่นกันนะครับ ช่วงเวลานี้ผมมองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะแต่คุณอาจจะยังไม่ค่อยรู้ตัวเองว่ามีคนชอบคุณอยู่มากมายคุณอาจจะเคยชินกับตัวเองซึ่งแน่นอนว่าเราเราท่านท่านใครก็แล้วแต่ตัวผมเองก็ด้วยนะเราเคยชินกับตัวเองเราเห็นหน้าตัวเองในกระจกทุกวันอะไรแบบนี้เราอาจจะเอ้ยฉันก็ไม่ได้มีดีอะไรมากมายแต่ในสายตาคนอื่นเขามองคุณตาเป็นมันเลยเออเพียงแต่ว่าถ้าคุณคนโสดคุณอาจจะยังไม่เลือกใครนะเวลานี้จริงๆคุณยังมีความสุขได้ด้วยตัวเองการที่คุณยังโสดอยู่คุณรู้สึกว่าคุณมีอิสระในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่หลายท่านที่ชอบงานพบปะสังสรรค์ปาร์ตี้แบบนี้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถเต็มที่กับชีวิตได้โดยไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาคอยโทรตามหรือมาคอยห่วงห้ามอะไรแบบนี้กรณีคุณคนโสดนะครับแต่ถ้าใบนี้ถ้าคนที่มีคู่มาดูคลิปนี้เจอใบนี้เข้าไปก็ทำนายได้ว่าคู่ของคุณเข้าใจคุณมากและไม่ห้ามคุณเลยในการทำใดๆก็แล้วแต่เรียกว่าตามใจกันสุดๆเลยทีเดียวนะครับคนที่มีคู่นะใบนี้เป็นความสุขความอิสระไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่แล้วใครกันที่แอบหวงคุณอยู่เงียบๆนะแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปผมมองว่าโดดเด่นเลยนะ มีคนชอบคุณอยู่หลายคน และหนึ่งคนที่โดดเด่นคือเป็นคนที่เป็นคนกันเองคนคุ้นเคย อาจจะมีสถานะสูงกว่าสักหน่อยหรืออายุมากกว่าเล็กน้อยดูเป็นคนอบอุ่นแบบนี้ตามความราชาถ้วยนะครับใบนี้มาไม่ได้แปลว่าจะต้องอายุมากหรือแก่กว่าเสมอไปจะเป็นคนรุ่นเดียวกันก็ได้ที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวานสุภาพเรียบร้อยนุ่มนวลจะเป็นรุ่นเดียวกันหรือเด็กกว่าก็ได้แต่มีความเป็นผู้ใหญ่ในความคิดแน่นอนถ้าอายุเขาไม่ได้เยอะแต่ถ้าเอาตามนี้เลยก็คืออายุอาจจะมากกว่าสักสามปีหรือห้าปีหรือมากไปกว่านั้นถึงขั้นเจ็ดปีสิบปีก็ได้ไม่ได้น่าเกลียดแต่อย่างใดเพราะคนที่อายุมากกว่าเดี๋ยวนี้นะหลายท่านดูแลสุขภาพดูแลรักษาตัวเองดียังดูหนุ่มดูสาวเกินกว่าวัยแบบนี้ดูอ่อนเยาว์เป็นไปได้นะครับนะอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยนะปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขามีการแอบหวงคุณเพราะเขารู้ดีว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะครับเขาเชื่อมั่นว่ามีคนจีบคุณเยอะแน่นอนแล้วเผลอๆเขาจะรู้ด้วยว่าคุณน่าจะยังโสดอยู่แบบนี้กรณีคุณคนโสดนะถ้าคุณคนโสดเขาเช็คแล้วว่าคุณโสดจริงอะไรแบบนี้ส่วนคนที่มีคู่เป็นไปได้ว่ามีคนแอบชอบคุณแต่ทำอะไรไม่ได้เลยหวงอยู่เงียบๆเพราะทำอะไรไม่ได้นะครับเป็นไปได้สองกรณีนะหนึ่งนะถ้าคนโสดเขาเช็คแล้วว่าคุณโสดแน่ๆแต่เขายังมาหาคุณไม่ได้เขามาใกล้ชิดคุณไม่ได้เขาเลยเกิดอาการหวงเพราะว่ากลัวจะมีคนตัดหน้ากลัวจะมีคนจีบคุณไปซะก่อนหรือกลัวคุณจะไปคบหาใครซะก่อนส่วนคนมีคู่ฟังไว้เป็นข้อมูลเท่านั้นพอว่าเขาหวงคุณเพราะเขาแอบอิจฉาแฟนคุณพูดง่ายๆเออแต่เขาทำอะไรไม่ได้เขาได้แต่มองอยู่ห่างๆคนมีคู่ไม่ต้องคิดมากนะครับอย่าหวั่นไหวนะประมาณนี้กองนี้พลังงานวันนี้ไพ่วันนี้เน้นที่คนโสดโดดเด่นมากคนโสดคุณสามารถเป็นเรียกว่าพลังงานโสดเลือกได้สวยหล่อเลือกได้เลยไม่ว่าคุณจะเป็นชายหญิงดูได้หมดพลังงานรวม อ่าแล้วก็สิ่งที่ดีงามอย่างหนึ่งคือคนคนนี้นะถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณเขามีโอกาสมา support คุณผลักดันส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จได้ด้วยเพราะฉะนั้น คนคนนี้ถามว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรเราบอกให้ได้ในเบื้องต้นเลยว่าถ้าเขาเข้ามาในชีวิตคุณถือว่าดีเป็นการดีแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้หรือความเกี่ยวข้องนี้นะครับผมทำนายว่าเขาจะพยายามหาทางมาใกล้ชิดคุณมากขึ้นนะกรณีดังกล่าวไปแล้วว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันไม่ได้มาเจอกันบ่อยๆเขาจะพยายามกระเถิบเข้ามาใกล้ๆคุณไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตามบางคนอาจจะถึงขั้นหาทางย้ายที่อยู่มาอยู่ใกล้ๆคุณเลยอย่าประมาทนะครับคนเราสามารถทำอะไรก็ได้เพื่อเขาเรียกว่าจากพลังแห่งความรักพลังแห่งความชอบอะไรแบบนี้บางคนอาจจะมี plan ย้ายที่อยู่ย้ายบ้านหรือย้ายที่ทำงานอยู่แล้วเขาอาจจะหาทางย้ายตัวเองมาอยู่ใกล้ๆคุณเป็นไปได้นะไม่ได้พูดเล่นนะครับมันมีพลังงานของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยระยะห่างทางไกลไม่ใช่ปัญหาเขาสามารถเดินทางได้ต่อให้เขาไม่ได้ย้ายที่อยู่ไม่ได้ย้ายถิ่นฐานไม่ได้ย้ายที่ทำงานเขาก็จะเป็นคนที่เดินทางบ่อยขึ้นพยายามหาทางมาใกล้ชิดคุณมากขึ้นเดินทางมาใกล้ๆคุณมากขึ้นหรือหากิจกรรมหาอีเวนต์ใดๆก็แล้วแต่ที่ได้พบปะเกี่ยวข้องกับคุณถ้าเขาเป็นคนที่ต้องติดต่อประสานงานกับคุณหรือมีความเกี่ยวข้องใดๆกันอยู่เขาจะหาโอกาสหาเรื่องสร้างกิจกรรมขึ้นมาเพื่อให้ได้พบปะคุณเอางี้แล้วกันเออไม่ว่าจะเป็นพบปะเรื่องงานหรือพบปะสังสรรค์ก็แล้วแต่โดดเด่นนะถ้าคุณที่ชอบพบปะสังสรรค์คนคนนี้จะพยายามหาทางมาแจมกับคุณซึ่งมันไม่ได้ยากเย็นเลยเพราะเขามีเพื่อนร่วมกับคุณ มีเพื่อนร่วมกัน มีคนรู้จักร่วมกัน มี connection เดียวกันอะไรแบบนี้ การมาพบปะคุณไม่ใช่เรื่องยาก แต่การที่เขายังมาไม่ได้บ่อยๆ เพราะระยะทางนั่นแหละนะ แล้วบางทีก็ว่างไม่ตรงกัน คุณยุ่งเขาว่าง คุณว่างเขายุ่งแบบนี้ บางทีเขาก็อยากจะนัดเจอคุณนะครับ ในความรู้สึกของเขาเขาก็อยากจะนัดเจอคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่บางทีเขาก็กลัวว่าถ้าพยายามมาใกล้ชิดคุณมากเกินไป คุณจะจับพิรุธจับสังเกตเขาได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ คนนี้ก็เป็นคนที่รักษาฟอร์มได้ดีนะ เขาค่อนข้างเป็นคนสุภาพ แล้วก็ไม่อยากจะกระโตกกระตากเกินไปในความสัมพันธ์ ถือว่าดีเลยนะ เพราะฉะนั้นบุคคลลักษณะดังกล่าวนะครับ ที่กำลังแอบหวงคุณอยู่เงียบๆ มีความเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว แต่ไม่ได้เจอกันบ่อยๆ และพยายามหาทางมาใกล้ชิดคุณนะครับ สิ่งที่เขาคิดจะทำอยู่ตอนนี้คืออยากย้ายตัวเองมาอยู่ใกล้ๆคุณด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะครับเราไม่อาจระบุฟันธงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ว่าเขาจะมาหาคุณเลยไหมหรือมาอย่างไร แต่มาแน่พลังงานแบบนี้การเดินทางเกิดขึ้น พลังงานการเดินทางชัดเจนและพลังงานของการ support การสนับสนุนการโดดเด่นมาก ถ้าคุณร่วมงานกันคนนี้มีโอกาสที่จะเข้ามา support ให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้มากขึ้นยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ประมาณนี้เลย ดังกล่าวไปแล้วนะว่าชีวิตคุณมีความสุขดีอยู่แล้ว การที่จะมีคนนี้เพิ่มมาอีกสักคนก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่อย่างใดสามารถรับเขาไว้พิจารณาได้หากคุณโสดสามารถรับคนคนนี้ไว้พิจารณาได้นะครับ รับไว้เป็นเพื่อนก่อนก็ได้ยังไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรมากมาย เพราะดูทรงแล้วคุณมีเสน่ห์มากจะมีคนจีบเยอะแน่ๆ ต่อให้คุณมีคู่แล้วก็ยังจะมีคนเข้ามาจีบนะครับนะ เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่แล้วถ้าได้ดูคลิปนี้อย่าหวั่นไหวนะครับ คุณมีคนจีบแน่นอนส่วนคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลย มีคนสนใจคุณอยู่เป็นจำนวนมาก และอย่างน้อยหนึ่งคนที่แอบหวงคุณอยู่เงียบๆ และเขากำลังพยายามหาทางมาใกล้ชิดคุณให้มากขึ้นนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดเพิ่มเติมกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบครับ โอ้โหสี่ดาบ Four of Swords ไม่ต้องกลัวสี่ดาบสี่ดาบใบนี้ผมมองว่าเป็นพลังงานฝั่งเขาเป็นความเครียดความวิตกกังวลของเขาความคิดมากของเขาที่อยากมาใกล้ชิดคุณเป็นความแอบหวงชัดๆใบนี้มาการันตีว่าบุคคลดังกล่าวมีความแอบหวงคุณอยู่คุณไม่ต้องทำอะไรมากมายใช้ชีวิตตามปกติส่วนการที่เขาอยากจะมาใกล้ชิดคุณเป็นหน้าที่ของเขาช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัวทุกอย่างมาดีแล้วตามหน้าไพ่นะครับรักษาพลังงานชีวิตรักษาสมดุลชีวิตไว้ตามปกติมีคนชอบก็ดีแล้วนะครับไม่ต้องไปคิดมากว่าเขาจะทำยังไงต่อไปใช้ชีวิตส่วนตัวคุณให้มีความสุขประมาณนี้นะครับโอเคนะดวงดีแล้วนะครับรับไว้นะขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ